มีแต่หลาเฮ็ดผู้เดียว
สนใจ โอ้ย
สนใจสนใจสนใจ
เร็ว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 สนใจสนใจ
สนใจแต่แนวอื่นน่ะ
สนใจเอออ่ะใครสนใจอีล่าเนี่ย
สนใจ
ตอนเนี้ยเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิงหน่อยเร็วนะครับ กับโปรโมชั่น
ต่อไปหนูจะได้รับงานเดี่ยวแล้วนะพ่อโจไม่สนใจหนูอะ
อ้าวมีงอนละเด้องอนพ่อ
หนูต้องทำงานคนเดียวแล้วต่อไปนี้นะ
เอองอนแล้ว
โอ้ยอ่ะทุกท่านช่วยกันจิ้มหน่อยเร็วงอพ่อโจกลับมา
ทำทางอน
งอพ่อโจกลับมานะครับ เพราะว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าโปรแรกเนี่ย
สงสัยไปเบิง ไปเบิงรางวัลไปเบิงอัน
นะครับหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้ขึ้นไปกี่ฮอตนะ
ที่จะออกสองแปด
ทำไหน
ร้อย
หนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวร้อยยี่สิบสองฮอตเออมาเอาอย่างนี้ถ้าขึ้นไปสองร้อยฮอตวันนี้แทนคำขอบคุณที่พ่อโจประสบความสำเร็จเดี๋ยวอาจจะได้ฟังเพลงจากพ่อโจเอ
อ่
อ่
อ
า
วันนี้ต้องร้องแล้วนะเพราะวันนี้ร่วมแสดงความ
า
อ่า
ยินดี แต่ว่าวันเนี้ยพ่อโจครับ ได้ข่าวว่าพ่อโจเนี่ยมาอยู่กับบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับมาอยู่ที่ป้าเมืองทองมาเจอครูบาอาจารย์
ใช่ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญคืออาจารย์ท่านเนี่ยก็แบบ support พ่อโจด้วย
เมื่อกี้ไปขอพรนะ อันนี้จริง ๆ นะขนลุกนะ
ผมผมอยากให้ท่านเข้ามาในนี้ดีกว่า
ใช่
เดี๋ยวต้องต้องเชิญเพื่อมาให้พรกับทุกคนที่อยู่ตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะตอนนี้ทุกคนช่วยกันกดตะกร้าเลย เพราะเดี๋ยวเราจะเชิญอาจารย์น้ำบารมีคเนศอาจารย์ไม่ได้แบบมาปรากฏตัวง่ายๆนะ
วินาที เปิดตัวอาจารย์น้ำ
ครับ
แล้วก็เดือนนี้ไม่ได้มีการจัดลงพลักแต่วันเนี้ยจะให้แบบออนไลน์แบบนี้เลยให้อาจารย์อวยพร เพราะเมื่อกี้อวยพรพ่อโจแล้วสำเร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้อวยพร
อืม
FC อุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจด้วยอ่ะช่วยกันกดตะกร้า
ครับ
ถ้าตอนนี้ขึ้นมา 100 3 130ฮอตเดี๋ยวเชิญอาจารย์น้ำเลย
ขนลุกเลย เอาอย่างนี้คือผมไปอธิษฐานแล้วผมบอกว่า
ต้องต้องยกเลิกต้องยกเลิก
ถ้าผมถ้าผมแบบโชคดีวันนี้ ผมก็จะร่วมทำบุญกับอาจารย์หนึ่งหมื่นบาทครับ ตอนนี้ทำบุญกับอาจารย์หนึ่งหมื่นบาทครับ
อ่า
เอ๊
อ่ะเอางี้งั้นเชิญอาจารย์น้ำบารมีคเนศเลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วย
เอาเอา
อะไรเนี่ยมาเจออาจารย์แล้ว
ครับสวัสดีครับ
ปังอะไรขนาดนี้พ่อ
ฟังเลยเห็นไหมเนี่ยไปขอพรเมื่อกี้นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เป็นนักข่าวเลยหลายช่อง
ขอพรอะไรอาจารย์เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
เออ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็นะ อ่าเป็นกำลังกำลังจะรวยกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้
อุ้ย
เออเอางี้ละกันขออวยพรแล้วกันนะครับ นะให้คนที่ FC นะ น้องอุ๋งอิงกับพ่อโจนะครับ ที่อยู่ในนี้อ่าอาจจะไม่พูดเยอะไม่เพราะไม่รู้อะไรเดี๋ยวมันจะโดนนะครับนะ I love TikTok ไว้ก่อนนะครับ
เออ
นะขอให้ทุกคนนะครับนะทำการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเงินไหลนองทองไหลมา ให้สำเร็จดังปาฏิหาริย์ทุกคนนะครับ จะค้าขายก็ขอให้มีแต่กำไรนะครับ
สาธุ
ให้สองคนดังโด่งโด่งดังด้วย
สา
ใครเห็นก็รักใครเห็นก็เมตตาเป็นที่รักของเทวดาเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป
ธุ
และเป็นที่รักของศัตรูนะครับอ่า
สาธุ
วันนี้มาอวยพรวันนี้มาอวยพรขั้นโฆษณาโอเคไปละ
โอ้ไม่ขั้นโฆษณาครับ
เออ
วันนี้โชคดีด้วยที่เหล่าบรรดา FC ของยี่หลา FC โปโจ FC สาวน้อย มาก็ถือว่ารับพรจากอาจารย์
พี่นิกกี้เริ่มแล้วเหรอ
เออเอารอสามตัวเต็มๆต่อนะครับ
โอ
รอรอ้รอรอ
ยลุ้น
แต่ว่าตอนนี้ก็คือรีบจิ้มตะกร้าครับ โปรโมชั่น 2 แถม 2 นะครับ นี่ 2 แถม 2 จากราคา 1,196 เหลือเพียง
เหลือเพียง
อันนี้
500
90 บาท
อ๋อ อันนี้ประจำตำแหน่งก่อน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก กาแฟที่มีความใครที่อยากได้อะไรที่เป็นมงคลของอาจารย์ดูที่หน้าซองทุกคน
เริ่มแล้วเหรอ
นะ
ให้ตักตรงเนี้ยนะครับ
ตำประจำตำแหน่งอยู่ใช่ไหม
นะตักตรงนี้เอาไว้ในกระเป๋าอ่า
อ่าลูกเดียวแล้ว
โอเค
ตักตรงนี้ไว้ในกระเป๋านี่เป็นทริคนะทุกคนตักตรงนี้ไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับ
อันนี้ บอกแล้วว่าใครอยู่ตำแหน่งไหนใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็จะ
นะใส่ไว้แล้วแต่ไม่พูดเยอะเดี๋ยวไม่รู้
หืม
จะเริ่มแล้วใช่ไหม
ว่ามันจะไปอะไรนะครับนะมันไม่ใช่แค่
เริ่มอีหยังอีก
กาแฟอย่างเดียวนะ
เอาจะเริ่ม
มันรวมความนี้มาด้วยเพราะเจ้าของ product ก็
เริ่มเริ่มหมุนหมุน
แมน
ต้องเข้าใจว่าเราเป็นสายอะไร
อ่าจะจะเปิดแล้ว
อื ม
นั่นละเดี๋ยวทีนี้ก็จะออกต้องหาเดี๋ยวให้
อันนี้รางวัลไหน
รางวัลที่หนึ่งเปิดฝา
ให้น้องกับ
อยากอยากรู้นิดนึงว่า
พัสดุทึบแสงแล้วนะครับผม
เห็นอาจารย์ได้มีโอกาสไป support เรื่องภาพยนตร์ไคอ้อ
ตอนนี้
เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับความเชื่อ
ทำทำไมอยู่ดีๆ อาจารย์ถึงไปได้ไป support พ่อโจอะ
โอ้โอ้โอ้ย
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าหมอลำเนาะเอ่อหมอลำนักร้องอ่ะจะมีครู อย่างที่เราเห็นว่าทำไมศิลปินต่างๆเนี่ยเข้ามาหาอาจารย์
ครับ
โอ
นั่นแหละ
้
ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ศิลปิน
อิหยัง
เจ็ด
ต่างๆเขาจะ
แปดหก
ฮะ
มีครูประจำเนี่ย
เจ็ด
อ้าวแปดหกเจ็ดเตี๋ย
น้อง ถูกไหมเวลาก่อนที่เราจะมา
เอาคือไว้เดี๋ยวโอ
ผู้ใดถา
้
ร้องอะไรก็ต้องไหว้
มมาเจ้าคือบ่ตามดิแปดหกเจ็ด
ก่อนอะไรก่อนนะครับ ใช่ก็จะเป็นมีครูบาอาจารย์นะแล้วเป็นคายอ้อเนี่ยเป็นหนังที่เชื่อมกับความเขาเรียกว่าความเป็นจริง
หนึ่งแปดหกเจ็ด เซวี
แล้วก็หลักที่ถูกต้อง
แต่ว่าพ่อได้อันนั้นไปแล้วไง
สิ่งที่เราจะได้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเก่งอย่างเดียวไม่ได้
ไปวิ่งหาวิ่งซี่พุ่นล่ะ
ต้องเฮงด้วย มันมีอยู่จริงนะครับ อันเนี้ยนะก็ก็ให้ทุกคนไปติดตามด้วยนะครับนะแล้วก็เราก็สนับสนุนไปเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้สนับสนุนก่อนคือกดตะกร้าให้ก่อน
นี่เลย อ่ะ ดังนั้นอาจารย์สนับสนุนใครอ้อสนับสนุนพ่อโจและองค์อิงแล้ว ดังนั้นตอนนี้ทุกคนใครอยากจะ support กาแฟโฉมนะครับ เป็นความตั้งใจจากอาจารย์น้ำบารมีที่ตอนนี้ช่วยกันกดตะกร้าเลยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ อ่ะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า ถ้าไม่ดีไม่ทำนะครับและถ้าไม่เกรดพรีเมียมถ้าไม่นำเข้าก็ไม่ทำเดี๋ยวเสียชื่อหมดนะครับ
ครับ
ให้ลองเปิดใจลองชิมกันดู เราจะไม่บอกว่ามันดียังไงขี้เกียจเคลมขี้เกียจอะไร ให้แค่ฉีกซองมาหรือว่าใส่น้ำร้อนมาทุกคนจะรู้เลยว่า ถามน้องก็ได้ถ้าน้องไม่ค่อยได้ดื่มกาแฟ แต่กลิ่นเป็นไงมั่ง
หอมค่ะ
ถูกอันอย่างแรกเลยครับเอกกลิ่นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากนะครับสองเนี่ยผลลัพธ์นะครับก็ลองไปดูนะครับนะโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวให้น้องเข้าเฟรมกับเขาเลยครับสวัสดี
อ่ะขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ช่วยกันเลยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาพบกับอาจารย์น้ำแล้วตอนนี้ขอฮอตขึ้นมา 200 ฮอต ขอ 200 ฮอตจะได้ฟังเพลงจากอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับพ่อโจแน่นอนอ่าตอนนี้ภารกิจรอบข้างเราสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรียกว่าโอ้โห ใต้ถุนนี้ปังมากเลยนะอ่าดังนั้นนะครับตอนนี้ใครที่ดูอยู่บอกคำเดียวเลยนะครับว่า ครั้งนี้พ่อโจอุ๋งอิงมาถึงเมืองทองมาถึงกรุงเทพมหานคร เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จกับเรา
อ่าสำหรับพ่อพ่อแม่ FCT สั่งไปแล้วเนาะค่ะเนาะอย่าลืมยืนยันคำสั่งซื้อนะคะ
นี
นี่
่
เป็นไงพ่อปังมากอายุเพื่อน
โอ้
เนาะ
อายุ
อายุเพื่อนแบบ
อายุบนก็
อายุบนก็ดี
อ่าอายุ
เอา
อายุสูงก็ดี
อายุสูงกับอายุใต้ถุนอ่าแต่ตอนนี้เรากลับมาที่โปรของเรา ทุกท่านตอนนี้ช่วยกันกดตะกร้านะ
ใช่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 
เพราะว่าวันเนี้ยเป็นวันไม่ธรรมดานะครับ ว่าอยู่ที่ฟ้าบนทองใครอยากฟังเพลง
อ่า
เดี๋ยววันนี้อาจจะเป็นเพลงที่อุงอิงกับพ่อโจร้องให้กับทุกท่านได้ฟังกันสดๆในวันที่ 16 นี้นะครับ มาอยากฟังตอนนี้ช่วยกันกดฮอตให้ได้ 200 ฮอตจ้ามา ตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วทุกคนช่วยกันดู ตื่นเต้นมากตอนนี้
จิ้มตะกร้าเลยจ้าจิ้มตะกร้าเลย
จิ้มตะกร้าเลยจ้า
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแล้ว
อ๋
อ่
ค่ะ
อ
าอ่าเดี๋ยวเราให้อุ๋งอิงนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดกันอุ๋งอิงกับพ่อโจว่า ให้อุ๋งอิงอ้อนก่อนแล้วก็พ่อโจอ้อน FC อุ๋งอิงเต็มตัวนะ ถ้าอยากฟังเพลงในช่วงบ่ายวันนี้ เป็นเพลงที่ให้กำลังใจดีกว่าสำหรับหลายๆคนที่กำลังลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นกับอะไรบางอย่างอยู่อ่ะอุ๋งอิงอยากให้ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ช่วยกันหน่อยเร็ว
พ่อพ่อแม่ FC จ้ากดช่วยหลาในเด้อจ้าเด้อ ขอให้หลาได้ยอดขายปังๆเนี่ยจ้ามื้อนี้
นี
เอ่ ออ่ะถ้าถึง 200ฮอตวันนี้มีเพลงอะไรอยากฝากพ่อพ่อแม่แม่
อันนี้มันต้องรอก่อน เพราะว่ามันบ่ทันฮอดแล้วก็เลยบ่ได้บอก
เนาะเพิ่งเพิ่งเพิ่งร้อยเท่าไหร่เองเพิ่งร้อยสามสิบเอ็ดบอก
เออ เออร้อยสามสิบเอ็ด
อ่าเหลืออีกเจ็ดสิบนะฮะอีกอีกเจ็ดสิบออเดอร์ครับ ผู้ใดไม่ได้จิ้มนะครับ แล้วก็ยืนยันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็โอน
ยืนยันคำสั่งซื้อด้วยเด้อจ้ะ
อ่า นี่ผู้ใดจิ้มมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมครับนี่ อ่าเฮ็ดเป็นมั้ครับ อ่าอ่าสั่งซื้อแล้วจ้าชำระเงินแล้วจ้าเนี่ยเอามาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
สองแถมสองเนาะ
สองแถมสองครับ และตอนนี้ขึ้นมา 136ฮอตแล้วจ้า เร็วๆ ทุกคน
อ่า
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันนะครับ ตอนนี้
กลับบ้านไม่ได้แน่นอนถ้าไม่ถึงสองร้อย
นี
อุ้ย
่
ทุกคน
งานอุ๋งอิ๋งพ่อโจคุณภาพอยู่แล้วค่ะ
งานคุณภาพอยู่แล้วเห็นไหมความตั้งใจ ทุกคนเนี่ยพอรู้ว่าไม่อะด้วยความที่เราเคยใกล้ชิดแล้วเราไปดูคอนเสิร์ตคือหน้างานคอนเสิร์ตก็เต็มที่เพื่อ FC งานไลฟ์สดก็เต็มที่เพื่อลูกค้า นี่คือพลังของสองพ่อลูกจริง ๆ
ไม่สำคัญก็คืออยากให้อยากให้แฟนๆ เราได้ได้สิ่งที่ดีๆ
ครับผม
อ่า คือสิ่งที่ดีต่อต่อต่อสุขภาพ วันนี้เรามาพูดถึงกาแฟสุขภาพเนาะเฮาก็อยากแบบอยากแนะนำสิ่งที่ดีให้กับแฟนๆ นะครับเนาะ อ่ะจิ้มกันเยอะๆเลยจ้า